สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า พี่น้อง ล่าสุดบอสบิ๊กพี่น้องเอ้ย อัปเดตล่าสุดข่าวดี ข่าวใหญ่พี่น้อง บอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ รอเคาะยิ่งใหญ่อลังการ เพิ่มวงน้องใหม่ โตเกียวนครศิลป์ว่าซั่นพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง มาจนได้ วงหมอลำน้องใหม่บัดทีนี้ เข้าที่ประชุมสัปดาห์นี้ ราคาพี่น้อง ราคาจ้างเด้อ เริ่มต้นแค่ 250,000 บาทเท่านั้นว่าซั่นพี่น้อง แสดง 3 ทุ่มฮอดตี 2 ถือเป็นข่าวใหญ่แห่งวงการหมอลำได้เลยพี่น้อง ทางเอฟซีเพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์ยินดีกัน ดีใจกันบักคักพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเฮ็ดหยังกะปังคักเจ้าปีทองคักๆ ปังสุดๆ ค่ะพ่อไก่ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางบอสโนดพี่น้อง มาคอมเมนต์นำหมู่แล้วพี่น้อง สิได้ไปนำหมอลำอีหลีติบาดทีนี้ว่าซั่นว่า ทางบอสก็สิได้ไปเต้นหน้าฮ้านแล้วเด้อบาดนี้ ไปกับบอสบิ๊กเด้อ บอสโนดเด้อบาดนี้เด้อ บางท่านก็บอกว่า โตเกียวรันทุกวงการว่าซั่นว่าพี่น้อง บอสบิ๊กเพิ่นกะเอาทุกแนว เอาทุกอย่าง เอาทุกด้านอีหลีพี่น้อง สิปังไปไสน้อบาดทีนี้น้อ บาดทีนี้บ่แม่นอันแต่โตเกียวมิวสิคเท่านั้นนะพี่น้อง โตเกียวนครศิลป์ก็มาบาดนี้ นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดคิดไว้ว่าทางบอสบิ๊กนี่ เพิ่นคือนานเฮ็ดวงหมอลำแท้ อยากให้มีวงหมอลำโตเกียวเกิดขึ้น นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้บอสเพิ่นได้โพสต์ล่าสุดแล้วพี่น้อง แค่รอเคาะ ยิ่งใหญ่อลังการแท้ๆ ล่ะพี่น้อง คือทางบอสเพิ่นได้เว้าไว้แบบใด นั่นล่ะ สิ่งนั้นเกิดขึ้นแน่นอนพี่น้อง ถือเป็นข่าวดีแห่งวงการหมอลำเลยก็ว่าได้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็มารอเนาะ ถ้าคอยติดตามเบิ่งทางโตเกียวนครศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นไปจั่งใดมาจั่งใด สิปังขนาดใด สิเป๊ะขนาดใด ผู้ใดสิเป็นพระเอกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิเป็นนางเอก กะมาถ้ารอเบิ่ง พระเอกโตเกียวนครศิลป์กะรอเบิ่ง บางท่านก็บอกว่าน้องลีโอเด้อ พระเอกโตเกียวนครศิลป์ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด พี่น้องถ้าฟังถ้าเบิ่งเฮาบัดทีนี้ ลูกแม่ใหญ่เลิศกะบ่เลิศปานเจ้าแล้วบอสเอ้ย นั่นล่ะพี่น้อง เจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังมื้อนี้ เดี๋ยวมีแนวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่ ในส่วนของโตเกียวนครศิลป์ เดี๋ยวเจ๊ดวงก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ ส่วนคลิปนี้เจ๊ดวงขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า